อาวุธเป็นเครื่องมือที่อยู่คู่กับชีวิตมนุษย์มาอย่างช้านาน ตั้งแต่ยุคโบราณ มนุษย์ก็ได้คิดค้น ออกแบบ รังสรรค์และพัฒนาอาวุธเพื่อใช้ในวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกันออกไป ไม่ว่าจะเป็นเพื่อการล่าสัตว์ การทำสงคราม การลอบสังหาร หรือแม้แต่การปกป้อง จนเกิดเป็นอาวุธสุดเจ๋งมากมาย ที่บางชิ้นก็มีเอกลักษณ์สุดโดดเด่น บางชิ้นก็เป็นสุดยอดอาวุธแห่งยุคสมัย และบางชิ้นคุณก็อาจจะไม่เคยเห็นมาก่อน วันนี้ Abdulthaitube จึงอยากพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับ 6 อาวุธโบราณสุดเจ๋งไปพร้อมๆกันครับ 1. แหวนหนาม Kakute แหวนหนาม Kakute เป็นอาวุธสารพัดประโยชน์ที่ถูกใช้งานโดยเหล่านินจา ตัวแหวนทำจากโลหะ มีลักษณะกลมเกลี้ยง มีหนามโลหะแหลมประมาณ 1-3 อันยื่นออกมา โดยปกติแล้วนินจาจะสวม Kakute ที่นิ้วกลาง โดยหันด้านแหลมซ่อนเข้าด้านใน Kakute เป็นที่นิยมมากในหมู่คุโนอิจิหรือนินจาหญิง เพราะเป็นอาวุธที่ใช้งานง่าย เล็ก เบา และไม่เป็นที่สังเกต ทั้งยังสามารถประยุกต์ใช้งานได้หลากหลาย Kakute สามารถใช้เพื่อลอบสังหาร โดยการโจมตีอย่างรวดเร็วเข้าที่จุดสำคัญของร่างกาย หรือทาพิษไว้ที่ปลายแหลม เปลี่ยนเป็นสนับมือเพื่อต่อสู้กับศัตรูที่เข้าประชิด บางครั้งนินจาก็ใช้ Kakute เพื่อช่วยในการปีนป่าย 2. อาวุธสำหรับจับกุม Sodegarami Sodegarami เป็นหนึ่งในอาวุธสำหรับจับกุมของตำรวจญี่ปุ่นในสมัยเอโดะ มีความยาวประมาณ 2 เมตร ด้ามจับทำจากไม้เนื้อแข็ง มีแถบโลหะที่มีหนามแหลมติดอยู่ รอบส่วนบนปลายยอดมีแง่งหนามแหลมยื่นออกไปเป็นแฉก วัตถุประสงค์ในการใช้งานของ Sodegarami ตรงตามความหมายของมัน คือพัวพันแขนเสื้อ โดยตำรวจจะแทง Sodegarami เข้าใส่ชายเสื้อกิโมโนของเป้าหมาย แล้วหมุนอย่างรวดเร็วหนามแหลมเกาะและเกี่ยวพันเข้ากับเนื้อผ้า บิดรัดชายแขนเสื้อจนเป้าหมายไม่สามารถใช้แขนได้อย่างอิสระ และหากเป้าหมายกำลังถืออาวุธเพื่อต่อสู้ ก็จะเป็นการปลดอาวุธอีกฝ่ายไปในตัว ตำรวจจึงสามารถเข้าจับกุมได้โดยหลีกเลี่ยงการนองเลือดโดยที่ไม่จำเป็น แต่เมื่อไม่สามารถหลีกเลี่ยงการต่อสู้ Sodegarami ก็สามารถเปลี่ยนจากอาวุธการจับกุมไปเป็นอาวุธสำหรับใช้ต่อสู้ที่มีประสิทธิภาพและสามารถทำอันตรายถึงแก่ชีวิตได้ 3. ดาบแส้ Urumi ดาบแส้ Urumi เป็นอาวุธโบราณที่ใช้กันในแถบเอเชียใต้ โดยฝึกฝนร่วมกับศิลปะการต่อสู้ Kalaripayattu ซึ่งเป็นหนึ่งในศิลปะการต่อสู้ที่เก่าแก่ที่สุดในโลก ใบมีดของดาบ Urumi จะถูกตีให้บางเฉียบราวกับกระดาษ ใบมีดกว้างประมาณ 1 นิ้ว แต่มีความยาวที่หลากหลายและอาจยาวได้ถึง 5 เมตร แต่โดยทั่วไปความยาวของใบมีดจะยาวเท่าช่วงแขนของผู้ครอบครอง ดาบ Urumi ส่วนใหญ่มักจะมีเพียง1ใบมีด แต่ก็มีแบบหลายใบมีดใน1เล่มเช่นกัน ดาบ Urumi สามารถขยับใบมีดได้อย่างอิสระ มีความยืดหยุ่นสูง สามารถกวัดแกว่งได้ราวกับแส้ ดาบ Urumi จึงขึ้นชื่อว่าเป็นดาบที่อันตรายและยากที่จะต่อกร ด้วยมีรัศมีการโจมตีที่กว้างและไกล มีมุมการโจมตีที่แปลก ทำให้ยากต่อการคาดเดาทิศทางและการปัดป้องใบมีด แต่ตัว Urumi ก็มาพร้อมความยากในการใช้งาน หากควบคุมไม่ดี ใบมีดอาจย้อนกลับมาทำร้ายเป็นอันตรายต่อตัวผู้ใช้งานเอง 4. กรงเล็บเสือ Bagh nakh Bagh nakh มีต้นกำเนิดมาจากอินเดีย อาวุธได้แรงบันดาลใจมาจากกรงเล็บของเสือ มีใบมีดโค้ง 4-5 ใบ ด้านข้างของอาวุธมีรู2รูซ้ายขวา ใช้สำหรับสอดนิ้วเข้าไป ผู้ใช้ Bagh nakh จะซ่อนใบมีดภายในฝ่ามือ Bagh nakh จึงเหมาะสำหรับการจิกและฉีกกระชากเหมือนกับการตะปบของเสือ นอกจากนี้อาจมีการเพิ่มอาวุธคล้ายมีดที่ด้านข้าง ซึ่งสามารถใช้สำหรับฟันและแทง Bagh nakh เป็นอาวุธที่ได้รับความนิยมจาก Nihang กลุ่มนักรบชาวซิก ในยามออกรบ พวกเขามักสวม Bagh nakh ไว้ด้วยมือซ้าย ขณะถืออาวุธขนาดใหญ่เช่นดาบในมือขวา Bagh nakh ถูกใช้เป็นอาวุธในการโจมตีด้วยเล่ห์เหลี่ยมและแม้แต่การลอบสังหาร เหตุการณ์ที่มีชื่อเสียงที่สุดของ Bagh nakh เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน ปี 1659 เมื่อ Shivaji จักรพรรดิองค์แรกแห่งจักรวรรดิมาราถาได้นัดเจรจากับอัลซานคาน แม่ทัพแห่งราชวงศ์อดิลซาฮี โดยตกลงกันว่าจะนำไปเพียงดาบและผู้ติดตามเพียง2คนเท่านั้น แต่ Shivaji ทรงสงสัยว่าอัฟซานกำลังวางแผนทำร้ายตน จึงได้สวม Bagh nakh ไว้ที่มือซ้าย ในพงศาวดารของมาราถีกล่าวว่าอัฟซานเป็นฝ่ายพยายามทำร้าย Shivaji ก่อน โดยอัฟซานลงดาบใส่ Shivaji แต่ไม่สำเร็จ Shivaji จึงสวนกลับด้วยการใช้ Bagh nakh สังหารอัฟซาน 5. เครื่องขว้างลูกดอกยุคหิน Atlatl Atlatl เป็นอาวุธที่มนุษย์ใช้กันมาตั้งแต่ในยุคหิน ทำมาจากไม้ เขาสัตว์ หรือหิน มีลักษณะเป็นแท่งยาว มีส่วนที่ยื่นออกมา หรือมีรอยบากที่ปลายด้านหนึ่งสำหรับตั้งลูกดอก ซึ่งมีลักษณะคล้ายลูกธนูขนาดใหญ่หรือหอกขนาดเล็กที่ทำจากไม้ ซึ่งมีความยืดหยุ่น โดยทั่วไปจะมีความยาวประมาณ 1.2 ถึง 2.7 เมตร และมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 9 ถึง 16 มิลลิเมตร แม้ว่าจะเป็นอาวุธจากเทคโนโลยีในยุคหิน แต่ Atlatl ก็มีประสิทธิภาพสูงมาก โดยสามารถยิงลูกดอกด้วยความเร็วมากกว่า 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จึงสามารถเจาะทะลวงได้แม้แต่ผิวหนังหนาๆของแมมมอธได้ จนมีทฤษฎีว่า Atlatl มีส่วนทำให้เกิดการสูญพันธุ์ของแมมมอธ หลักฐานทางโบราณคดีแสดงว่า Atlatl ก็ถูกใช้อย่างแพร่หลายมาก โดยมีตัวอย่างที่พบในทุกทวีปที่มีผู้คนอาศัยอยู่ ยกเว้นแอฟริกา และแม้ว่าในที่สุดพวกมันจะถูกแทนที่ด้วยคันธนูและลูกธนูที่ง่ายต่อการใช้งานมากกว่า แต่ Atlatl ก็ยังยืนหยัดเหนือกาลเวลา อาทิชาวแอซเท็กที่ยังใช้กันอยู่ แม้จะเป็นช่วงปลายทศวรรษที่ 1,500 แล้วก็ตาม นอกจากนี้ในปัจจุบัน Atlatl ก็ยังถูกรื้อฟื้นขึ้นมาในฐานะกีฬา 6. ดาบเคียว Khopesh Khopesh ถูกประดิษฐ์ขึ้นครั้งแรกในเมโสโปเตเมียประมาณ 2,500 ปีก่อนคริสตกาล ก่อนจะแพร่หลายในหมู่ชาวบาบิโลน ชาวฟินิเซียน ชาวอียิปต์ และวัฒนธรรมโบราณอื่นๆ อีกมากมาย Khopesh มีรูปร่างคล้ายกับดาบผสมเคียวและขวาน โดยทั่วไปจะมีความยาว 50-60 เซนติเมตร มีการสันนิษฐานว่า Khopesh มีวิวัฒนาการมาจากเคียวและขวาน และด้วยรูปร่างของ Khopesh ทำให้มันมีประสิทธิภาพในการฟัน เฉือน และการทุบที่รุนแรงมาก นอกจากนี้ส่วนโค้งของดาบก็สามารถใช้เกี่ยวแขนหรือดึงเกราะของคู่ต่อสู้ออกไปได้ Khopesh ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในอาวุธที่ล้ำหน้าที่สุดในยุคนั้น มีเพียงนักรบอาชีพและชนชั้นสูงเท่านั้นที่สามารถเป็นเจ้าของได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในอียิปต์ที่ Khopesh กลายเป็นสัญลักษณ์ของชนชั้นปกครองของอียิปต์อย่างรวดเร็ว ทั้งยังเป็นตัวแทนของสัญลักษณ์ที่เกี่ยวข้องกับเทพเจ้า และเป็นอาวุธพิเศษของฟาโรห์ นอกจากนี้ Khopesh ยังได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้อียิปต์แข็งแกร่ง สามารถแผ่ขยายอำนาจได้อย่างกว้างไกลในช่วงยุคสำริด